สวัสดีครับ ผม izgalala ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MapleStory M ครับ วันนี้จะมาแนะนำให้เตรียมความพร้อมและสิ่งที่ทราบได้เบื้องต้นสำหรับตัวละคร IEL IEL เป็นอาชีพคลาสนักธนูมาใหม่ในเวอร์ชัน MapleStory M และไม่เคยมีบน PC มาก่อน สิ่งที่จะมาบอกให้ทุกคนทราบมีอะไรกันบ้างตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 IEL เกียร์สาย Archer หรือนักธนูครับ หลายคนสงสัยครับ แล้วก็ไปเตรียมเกียร์ไว้ล่วงหน้า แต่ดันเตรียมผิดครับ ไปเตรียมสาย Magician หรือนักเวท เราลองมาดูจุดสังเกตกันง่ายๆครับ เผ่า SHINE นะครับ ที่ตัวละครที่มีการเข้ามาในเกม MapleStory M ตัวแรกคือน้องเสียเป็นจอมเวทไปแล้วครับ หรือ Magician นั่นเอง ตัวที่ 2 ครับ e r e l Light นะครับ เป็น Warrior และตัวที่ 3 ครับ IEL ที่กำลังจะเข้ามาเป็น Archer หรือนักธนูนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะจะเหมือนนักเวทก็จริงแต่น้องเป็นคลาสนักธนู วิธีการเตรียมความพร้อมง่ายๆใน Trade Station นะครับ ไปที่เมนู Trade Station นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ กดไปที่หัวข้อซื้อ แล้วก็กดคัดกรองไปที่เมนูอาชีพนะครับ ให้เลือกเป็น Archer เพื่อป้องกันการผิดพลาดในการซื้อของให้น้องล่วงหน้านะครับ ระดับตามใจชอบได้เลย Unique Legendary Mythic Ancient หรือ Chaos Star Force เลือกได้ตามใจชอบนะครับ ระดับก็0ถึง36 ดาวอะไรก็ว่ากันไป กดยืนยัน แล้วกดไปที่ชุดเกราะหมวกชุดถุงมือรองเท้าก็จะซื้อได้เลยไม่มีทางผิดพลาด แล้วก็จะขึ้นหัวข้อเป็น Archer เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าลองสังเกตดูนะครับ นอกจากนี้น้อง IEL เป็นอาชีพที่มีอาวุธเฉพาะตัวนะครับไม่ใช่ธนูเนาะมันจะเป็นอาวุธเหมือนเป็นคล้ายๆกระดิ่งหรือเป็นโซ่ตรวนอะไรบางอย่างที่เหมือนเอาไว้ทำนายหรือเป็นปล่อยแสงอะไรสักอย่าง something เนาะตัวละครน้องนะครับจะมีอาวุธแจกในกิจกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่หรือผู้ที่สนใจเริ่มเล่นณตอนนี้หรือวันพรุ่งนี้ในวันที่ 15 มกราคม ก็จะเริ่มเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องอาวุธ เพราะว่าอาวุธจะปูพรมให้เราเนี่ยไปถึง 230 ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมด้วยซ้ำนะครับ ก็คือเป็นของฟรีแจกในกิจกรรม ถ้าไม่เล่นเนี่ยคือพลาดเลยนะครับ หรือถ้าคิดว่ายังไม่พอนะครับอาวุธที่เขาแจกก็ส่วนหนึ่งครับ แต่อยากสนับสนุนเกมเติมได้ไหมเติมยังไงได้บ้างนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจที่แนะนำสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Instant Member Achievement Package นะครับ ที่จะทำให้คุณได้รับ พรีเมียมนะครับรายเดือน หรือจะเป็น Starter Pack นะครับที่จะทำให้คุณได้รับเมโซด้วยแล้วก็เพชรด้วย พวกนี้ลองไป ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่ง นอกจากนี้ถ้าใครยังคิดว่าอุ้ยไม่พอครับพี่อยากได้จุกๆกว่านี้ ก็มีส่วนของแพ็คเติบโตนะครับ ราคาก็จะเท่าๆกันหมดเลย แต่ว่าถ้าสมมติเลเวลยิ่งสูงเนี่ย ก็จะได้ยิ่ง benefit หรือประโยชน์มากยิ่งขึ้น ปกติเนี่ยแพ็คเติบโตจะมาในส่วนของ Character Boost ธรรมดา แต่ถ้าตัวละคร IEL เข้ามาจะมีส่วนของ IEL Character Boost แยกออกไป เพราะฉะนั้นเราก็ตัดสินใจในการเติมได้เลยนะครับ หรือจะไม่เติมก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราก็ไปรอดูกันวันที่ 15 มกรานี้อีกทีหนึ่งครับ ส่วนที่ 2 ที่อยากจะแนะนำนะครับ แนะนำว่าให้ไปสร้างตัวละคร IEL ก่อนเลยเป็นตัวแรก เพื่อที่จะรับของรางวัลจากกิจกรรม และป้องกันการสับสนในการรับของผิดตัวละคร เนื่องจากเมื่อน้อง IEL เข้าสู่เกมนะครับ จะมีกิจกรรมที่เรียกว่า Hyper Burning นะครับ พอเราสร้างตัวละครเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมี Hyper Burning นะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใน patch ปัจจุบันนี้จะทำเหมือนกับรอบน้องรินด้วยหรือเปล่า ถ้าทำเหมือนเนี่ย ก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ Hyper Burning จะเข้ามาพร้อมกับตัวละคร IEL แบบให้เรากดตั้งแต่ตอนสร้างตัวละคร ซึ่ง Hyper Burning เนี่ยจะมีการ boost level เรา 1+4 จนถึงเลเวล 230 เลย นะครับ นอกจากนี้อาจจะมีกิจกรรมการรับของเพื่อพัฒนาตัวละครนะครับ ที่ผมบอกว่าไม่ต้องกังวลสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะว่าตัวละคร IEL เนี่ยจะปูของให้จนไปถึงสุดฝั่งฝัน 230 เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้หลายคนสงสัยแล้วก็ถามมาเยอะมากๆนะครับ ผมแอบไปส่อง artwork ของต่างประเทศมาเล็กน้อยแล้วว่า เอ๊ะ เมื่อเราสร้างตัวละครน้อง IEL เนี่ย ตัวละครใหม่เนี่ย มันจะมีเพศ เฉพาะตัวละครหญิงหรือเปล่า เพราะว่าใน trailer หรือ teaser ที่เกาหลีลงเนี่ย มันจะมีแค่ตัวละครผู้หญิงเนาะ แต่เรายังไม่ได้เห็น trailer ของฝั่งglobal ชัดเจนมากนัก แต่ถ้าตามเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นตัวละครผู้หญิงแน่นอน แน่นอนครับว่าเราก็เลยไปส่องมานะครับว่าตัวละครผู้หญิงมีแน่นอน และที่สำคัญคือมีตัวละครผู้ชายด้วยเพราะเห็น artwork มาแล้วคร่าวๆนะครับจากวิกินั่นเองนะครับ แอบไป search มานะครับเราก็ไม่ได้ดูคลิปแบบเต็มๆชัดเจนทั้งหมดหรอกฝั่งเกาหลีนะครับ ก็ดูเป็น trailer ซะส่วนใหญ่นะครับ เพื่อที่จะให้เต็มที่กับการสร้างตัวละครใน patch ที่จะอัปเดตวันที่ 15 มกราคมนี้ครับ มาดูในส่วนที่ 3 ครับทำไมต้องสร้าง IEL แน่นอนครับว่ามันจะได้เรื่องของ Link Skill ซึ่ง Link Skill จะเป็นระบบที่ทำให้ตัวละครหลักเราเก่งขึ้น และสามารถใช้งานได้ทั้งบัญชี และน้อง IEL เนี่ยก็เป็นเผ่าชายด้วยนะครับ ซึ่งเผ่าชายจะมีตัวละครที่มาก่อนหน้านี้แล้วก็คือเซียและ e r e l i จะมาให้ทักษะนั่นก็คือ T of Star โดยทักษะ T of Star จะทำหน้าที่ buff Final Damage 10 วินาทีนะครับ 10 วินาที แล้วก็หมายความว่าตัวละคร IEL ที่เข้ามาเนี่ยเป็นเผ่าชายถูกไหมครับ ก็จะได้แบบนี้เช่นกันนะครับ อันนี้ไปดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ของน้อง Hero Light แล้วก็น้องเซียนะครับ จะทักษะเหมือนกันเลย หมายความว่าจะส่งเสริมให้ตัวละครหลักในบัญชีเราเก่งขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังได้เรื่องของ Effect Boss Attack นะครับของคลาสนักธนู ในส่วนของ Legion System ซึ่งถ้าใครจำได้นะครับว่าคลาสนักธนูเนี่ยจะ ถ้าเรามีตัวละครยิ่งเยอะในบัญชี ก็จะส่งเสริมเรื่อง Boss Attack ทั้งบัญชีให้เราเก่งขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับส่วนที่4นะครับมีกิจกรรมความสำเร็จเลเวลพิเศษ คือถ้าลูกเห็ดในแต่ละ world คนแรกเนี่ยที่มีตัวละคร IEL Level 230 จะได้รับรางวัลสุดพิเศษด้วย ซึ่งอันนี้สามารถติดตามกิจกรรมหรือรายละเอียดได้ที่หน้าเพจ Official MapleStory MTH เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในหลายข้อที่กล่าวมาอาจจะมีหลายคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบ ผมเลยอยากจะมาแชร์ข้อมูลตรงนี้ให้ได้ทราบกันครับ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ MapleStory M Imagine การเดินทางครั้งใหม่เริ่มขึ้นแล้วครับ